สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมงานพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือว่างานเจดีย์ปากน้ำนะคะ งานนี้เริ่มวันที่ 3-14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครไม่มีรถส่วนตัวก็มารถไฟฟ้าได้ค่ะ ลงที่สถานีปากน้ำนะคะ หรือถ้าใครมีรถส่วนตัวเนี่ยก็สามารถมาหาที่จอด มันจะมี พื้นที่ที่เขารับบริการให้เช่าจอดได้อะค่ะ นี่อันนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะ เดินเข้างานมาจากทางรถไฟฟ้าค่ะ นี่เริ่มต้นก็คือแบบขายตั้งแต่ตีนสะพานเลยค่ะ ยาวเข้าไปข้างในนะคะ งานนี้ก็จะมีขึ้นทุกปีค่ะ ในช่วงประมาณเดือน เนี่ยแหละค่ะ เดือนพฤศจิกาหรือว่าประมาณปลายเดือนตุลาประมาณเนี้ยค่ะ นี่ ก็จะมีของขายของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆมาเล่นอารมณ์ฟีลงานวัดเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเดินเที่ยวกันนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ก็จะมีทั้ง ของภาคกลางภาคใต้อันนี้ก็เป็นน้ำลูกชกกันนะคะ เราก็ไม่เคยกินค่ะ ก็เลยลองหน่อย ก็เป็นหวานๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของดังของออกทีวีอะไรเงี้ย เขาก็มาจัดบูธจัดขายกัน น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็มาเดินดูเดินซื้อเลือกกันได้นะคะ ใครไม่มีเงินสดส่วนใหญ่แม่ค้าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีให้สแกน QR code แล้วค่ะ นี่ก็คือแบบมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ก็มีตั้งแต่ตรง BTS ปากน้ำยาวเข้าไปจนถึงตลาดปากน้ำข้างในเลยค่ะ แล้วก็มีในศาลากลางด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็แวะซื้อของไปเรื่อยๆค่ะ อยากกินอะไรก็แวะเลยค่ะ โอกาสดีมีหนเดียว <laughs> นี่ไปเรื่อยๆ นี่ก็เอาไปชั่งกิโลนะคะ แล้วนี่เขาก็ขายชั่งกิโลเป็นขีด กะละแมสีสันน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้เราก็มาแวะตรงซุ้ม กุ้งเสียบหอยเสียบนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่แพงด้วยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาจากภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานมีหมดเลยค่ะ มีทั้งของคาวของหวานอาหารพร้อมทานให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็อากาศก็จะร้อนนิดนึงอะนะคะ ก็แนะนำว่าก็มาเดินเย็นๆหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนกลางวันมันค่อนข้างร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดบนถนนนะคะ และแดดก็ส่องแบบช่วงนี้ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ เมืองไทยเหมือนมีแต่หน้าร้อนค่ะ ก็มาเย็นๆก็โอเคหน่อยค่ะ ก็เป็นกะละแมเจ้าดังนะคะ กะละแมแม่เกด ก็จ่ายสแกนจ่ายอะไรเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นของดังค่ะ ของดังเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ที่เขาเอามาขายที่นี่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นจำปาดะค่ะ อันนี้เราก็ไม่เคยลองนะคะ ก็เลยแบบมาต่อแถวลองหน่อย เขาบอกเป็นจำปาดะทอดนะคะ เป็นเหมือนขนุนเลยค่ะ แล้วก็ชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ รสชาติก็ หวานๆกรอบๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องมาลองค่ะ แถวยาวประมาณนึงเลยนะคะ อันนี้ต่อแบบประมาณ2กระทะถึงจะได้กิน รสชาติก็หวานๆกรอบๆค่ะ ข้างในก็ยังมีเม็ดเหมือนเม็ดขนุนอยู่เลยค่ะ นี่นอกจากของกินอะไรแล้วก็มีแบบของเล่นแบบเหมือนงานวัดอะค่ะปลาเป้าปลาโป่งงานบิงโกอะไรมีหมดนะคะ นี่ม้าหมุนอะไรชิงช้าสวรรค์อะไรมีหมด ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเขาก็เนี่ยสถานที่จัดงานคือกว้างมากๆเลยค่ะ แนะนำให้มาเที่ยวได้เลยนะคะ ช่วงนี้นี่ รถบัมป์ในวัยเด็ก โตแล้วก็ยังมีอยู่ค่ะ ผ่านไปทางนี้ก็มีบ้านผีปอบรถไต่ถังอะไรเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ก็ของกินที่เราซื้อมาเตรียมไปกินที่บ้านค่ะ ก็จะจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ